โอ้ยนี่พวกนายตื่นแต่เช้ามากินข้าวกันเหรอเนี่ยแล้วนี่อาหารเราเหลือน้อยแล้วว่าแต่พี่กิจไปไหนแล้ววะ
เออไปไหนอ่ะไม่ใช่เรากินไปแล้วเหรอ
เอ้ยเพื่อนเพื่อน
เอ้ย
เฮ้ย
เพื่อน
พี่กิจ
ตะกี้อยู่ไหน
พี่กิจขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เราได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ตรงนู้นน่ะเสียงมันตึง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 อยู่
เขามีหมอลำเหรอตรงนั้นน่ะ
โหมันก็คงเป็นเสียงพนักงาน ikea ผิวปากละมั้งแต่นี่เนี่ยก็หลายวันแล้วฉันไม่เห็นพนักงาน
อืม
ikea อีกเลยอะที่ใส่ชุดพนักงานน่ะ นี่ทุกคน
เขาไปไหน
ลองซูมดูสิรอบๆบ้านของเราเนี่ยมีหรือเปล่าหรือว่าพวกมันกลัวพวกเราแล้ว
นายตามเรามาตรงนี้ดิ
ฮะ
เนี่ยมันมีแสงอะไรแดงๆด้วยใครเขาเอาไฟอะไรมาติดอยู่ตรงเนี้ย
ทำไมหรือ
ไหน
เนี่ยข้างในเนี้ย
ไหนอ่ะ
เฮ้ยมันเหมือนเป็นหุ่นน่ะหุ่นไล่กาเหรอ
มันบวมชึงขนาดนั้นนะ
เออมันเป็นหุ่นเหรอครับ
โอ้ my god มันขยับได้ด้วยทุกคน
มันไม่น่าใช่หุ่นนะมันน่าจะคือพนักงาน ikea
ใช่หรอตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเทศกาล April Fool Day หรือว่าพนักงาน ikea อาจจะบวมกว่าปกติ เฮ้ยแล้วมันร้องไห้ด้วยอ่ะฉันได้ยินเสียงของมันกำลังคร่ำครวญอยู่
ร่างกายของฉันไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
นายกินเยอะเกินไปอะดิ
มันไม่เป็นอันตรายต่อพวกเราหรอกมั้งปลดปล่อยมันออกมาดีกว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยน่ารักน่ากอด อย่างกับหุ่นยางมิชลินแน่
อืม
เฮ้ยพี่มันมีตัวนู้นด้วย
อะไรหรอ
เนี่ยเมื่อกี้มันเห็นตัวอะไรใหญ่ๆเดินมานั่นไงนั่นไงอีกตัวนึงอะมา
เออมีพนักงานอีก
โอ้โห
เกาะตรงนี้ดิ
อุ้ย
อุ้ย
ชิบหายแล้ววาย
สวยแล้ว
ไปแล้ว
ขึ้นไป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 
เออ
ให้พนักงานตัวนั้นเฮ้ยมันไม่ทำร้ายพวกเราเห็นไหมมันน่ารักนุ่มนิ่ม
ไปเร็ว ไปเร็ว จริงเหรอ
นุ่มนิ่มอะไรผมไปแล้ว
แล้วตัวนี้ล่ะแล้วตัวนี้ล่ะ
นี่พวกแกคือคนดีใช่ไหม มันบ้าคลั่งเหมือนพนักงาน ikea เลยอะ พวกมันกำลังวางแผนจะครองโลกอยู่แน่นอนไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยหน้าตาผิดแปลกแตกต่างจากพนักงาน ikea ธรรมดาที่สำคัญ
อืม
มันมีแสงเรดาร์คอยจับพวกเราอยู่ด้วย
อุ้ย
ถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ยโดนมันจับได้แล้วก็มันต้องกินหัวเราแน่ๆเลย
โอ้โหมันกัดทั้งหัวเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไหนไหนนายบอกว่าน่ารักน่ากอดไงนายก็ลองไปกอด
กระชาก
เออ
สักทีนึงดิ
นายลงไปก่อนไหมอยู่ข้างล่างเนี่ย
ไม่เอาพอเห็นมันตอนกลางคืนแล้วไม่น่ากอดเลยดูหัวของมันแล้วดูแขนของมันมันหงิกๆงอๆไหนไหนไหน
มันโดดขึ้นมาแล้วแป้ง ดูดูดูข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เอา แล้วคุณลงไปทำไมเมื่อกี้เล่นกับมันเหรอ
เฮ้ยโชคดีนะที่จุ๊บแจงขังมันไว้อะ
อ๋อ
ดูดิเฮ้ยไอ้เจ้าตัวนี้มันพละกำลังแรงกว่าพนักงาน ikea อีก
เอาออกไหมเอาออกไหม
ไม่เอาออกแล้วครับเอาไว้อย่างนี้แหละครับดีแล้วครับ
เอา
นี่แค่วันที่10เองมันยังคงแบบสยองขวัญขนาดนี้วันที่11 12แล้วว่าต่อไปมันจะเป็นแบบไหน ฉันคิดว่าบ้านของเราอาจจะไม่สามารถรองรับแล้วก็ช่วยชีวิตของพวกเราให้รอดปลอดภัยต่อได้
อืม
เราควรจะทำไงต่อดีอ่ะเพื่อน
ให้ชะโมเข้ามาก่อน
<laughs> นี่ไงเราเลี้ยงให้พี่ชะโมเป็นอาหารมัน
อ๋อเอางั้นเหรอ
อย่ากินผมเลยผมเค็ม
<laughs> ไหนๆเนี่ยเราก็สร้างบ้านมาถึง2ชั้นแล้วฉันคิดว่าเพื่อตอบโจทย์ให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะเอาชีวิตรอดต่อได้เรามาลองทำกรงขังขนาดใหญ่แล้วล่อพนักงาน
อืม
ikea ที่เป็นสัตว์ประหลาดพวกนี้เอามาขังรวมกันเราจะได้ปลอดภัยในทุกๆคืนดีมาก
อ่า
ไม่ได้อุนจิมากี่วันเนี่ย
โอ้ยนายจะให้เราไปอุนจิที่ไหนล่ะส้วมก็ไม่มีมีแต่ไม้เนี่ยทุกวันฉันเอาไม้ปาดตูดปาดตูดทุกวันจนตอนนี้ตูด
อ๋อ
ว้าย
ของฉันมีสีแดงอะไร
เอ้า
เสี้ยนตำเหรอ ตูด เอาไม้ปัดตูดอะ
นายปาตูดแล้วเราเอาตูดไถกับพื้นอ่ะ
เป็นหมาเลย
โอ้โห ฉันว่า
<laughs>
อืม
นายดูสกปรกกว่าเราเยอะ
ไม่นะ แต่ว่าพี่โม่เอาไถกับกำแพงนะ นายเห็นสีดำๆตรงกำแพงนี่เปล่า?
โอ้
อ๋อที่เป็นจุดๆนี่คือขี้ตูดพี่โม่เหรอเนี่ย
น่าจะเล่นขี้กันให้ได้ใช่ไหม
คือ เรื่องขี้ประมาณครึ่งคลิป
โอ้ยไม่เอาจะไม่คุยกับพวกนายแล้วคุยกันเรื่องอื่นมากๆเนี่ยฉันเริ่มหิวข้าวฉันขอกินข้าวแป๊บ
แป้งอยากกินน้ำพริกกะปิใช่ไหม
ไม่ฉันไม่ได้อยากกินอะไรกินกะปิ เอาเป็นว่าพวกนายเรารีบกินอาหารให้เต็มท้องดีกว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องรีบออกไปหาเสบียงแล้วรู้สึกว่าข้าวแถวๆรอบๆบ้านเราประมาณ300 เมตรไม่มีอะไรอีกเลยพวกเราจำเป็นจะต้องสร้างรังใหม่สร้างกรงขังเราต้องไปหาอาหารและยาเพิ่ม
ได้เลย
โอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันเก็บอาหารที่เหลือไปก่อนนี่อาหารพวกนี้จะเป็นของฉัน
งกจัง
เอาล่ะทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์นะ
อ่ะงั้นนอน
นอนเลย
คือมารอวันนี้คือมารอวันนี้
โอเคฉันละเมอ
มีเตียงบนนี้มีเตียง
วันนี้มีเตียง
ฉันละเมอฉันละเมอตอนแรกฉันคอพับอุ้ยเฮ้ยใครทำเตียงให้อ่ะ
เราเอง
เฮ้ย
ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า
หรือว่าทะลุหมอนวะเนี่ย
ไม่แล้วอ้าว
อ้าว ยังไม่ทันนอนเลยเช้าแล้ว
เช้าแล้ว เช้าแล้ว ไป ๆ ๆ ๆ ทำงาน ทำงาน
มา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 พวกเราช่วยกันทำกรงขังดีกว่าตอนนี้เนี่ยแป้งจะใช้เป็นกรงขังที่อยู่ใต้ซิงค์ตรงนี้นะมันจะมีกำแพงด้านบนที่เราใช้เป็นพื้นสำหรับเหยียบใช่ไหมมันก็จะเป็นหลังคาด้วยกันไม่ให้เจ้าตัวใหญ่ตัวนั้นเนี่ยมันออกไปจากกรงได้เอาล่ะทุกคนล้อมกรงกันเลยวู้
ใช่ครับ
มันไม่ถึงอะ
ถึงดินายก็ต่อบันไดเขาสิฮึบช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 ึบ โอเคเราก็ขยับขวานิดหน่อย ตรงนี้จัดการวางเลยครับ ปึ้ง
นายทำแบบไหนอ่ะ
ต่อเลยต่อเลยต่อขึ้นไป ต่อขึ้นไปเป็นกรงขังใหญ่ๆไงนายไม่เคยเห็นหรอพวกสวนสัตว์อ่ะ
อ๋อนายทำตื้อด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 ื้อเหรอ
ใช่ นี่คือสวนสัตว์ไดโนเสาร์ เราจะมีทางเข้าทั้งหมด2ทางแล้วกันนะ จะได้แบบเปิดให้เจ้าพวก ikea เนี่ยเข้ามาได้ เดี๋ยวเราจะใช้เหยื่อล่อโดยการใช้จุ๊บแจง
อ่า
แล้วก็พี่กิตแล้วก็พี่โม่ล่อ
ฮะ
อ้าว
ฮะ
เหรอ
ไม่มีชื่อใช้กับพี่ไม้เพราะใช้กับพี่ไม้จะต้องเป็นคนปิดประตูไง
อ๋อดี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 
เ
อยากทำหน้าที่
นี่
อ
นี้
นี่เราไม่สร้างไฟให้เขาหน่อยเหรอเดี๋ยวเขาก็มองไม่เห็นหรอก
อ นั่นน่ะดิ โอเค งั้นพวกนายทำกรงไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะไปหาไฟให้ ชึบ ใส่ไฟตามแบบรั้วขอบด้วยนะ เราจะได้กักขังมันได้
มันนายเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ชอบใส่ไฟคนอื่นนิสัยไม่ดี
อุ้ย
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 มุกแบบนี้ไม่น่าเล่นเลยนะ
หาอยู่หาอยู่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงฉันขอจักรจี้ตัวเองโอ้ยจริงจริงจังจริงจังจริงจัง จุ๊บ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  ฉันว่านะสักประมาณ3ชั้นมันก็ไม่น่าจะหนีออกไปได้แล้วนะ เราจะติดไฟไว้ตามรั้วด้วย โอ้โห อันนี้เป็นทางเข้าเหรอ สุดยอดเลยอะวู
ผ
้
แจ่ม
มทำไว้ผมทำไว้
เฮ้ย เรามีไม้เพิ่มอีกไหม รู้สึกว่าไม้จะเหลืออีกไม่มากแล้วนะ
แป้งรู้เปล่าทางเข้าทำไมมันเป็นแบบนี้
ทำไมอะ
ที่มันออกมาเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่หมุนไม้ไม่เป็น
อ้าว โอเค เข้าใจแล้ว
<laughs>
น่าเศร้ามาก
นึกว่ามีหลักการอะไร
ไม่มี ไม่มี โปรแกรมหมุนไม้ไม่เป็น
ต่อชั้นที่2มาแล้วจ้า ป้าม โอ้โห แข็งแรงใช้ได้เลยนะเนี่ยกรงอันเนี้ย
อืม
เฮ้ย ฉันว่านะ นี่ไม่ได้ขังได้แต่สัตว์ประหลาด ikea นะ ขังทีเร็กยังได้เลยอะ ไปเร็วรีบสร้างก่อนที่จะดึก เดี๋ยวไอ้พวกพนักงานนั่นมันก็มาลุมบ้านเราจนพังหมดหรอก เร็ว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 อย่าอู้อย่าอู้ เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย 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 เอาไงดีอะเอาไงดีกรงของเราใกล้จะเสร็จแล้ว
ด่วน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 ฉันปิดก่อนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราตะกี้
ไปเร็วๆเข้ามาเข้ามา
โอเค ตอนนี้ฉันอยู่ในกรงขังนะทุกคน
โอเคปิด
โอเคแป้งโชคดี
ฉันกำลังอยู่ในกรงขัง ตอนนี้ฉันพยายาม ทำกรงให้ได้เร็วที่สุด ก่อนที่ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาด ikea จะมา
เฮ้ย
อุ้ยผมหล่น
เสียงอะไรอ่ะ
เราเสียงอะไรวะ
พวกนายนี่จินตนาการกันไปเองหรือเปล่า ไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้นแหละ
เฮ้ยฉันไม่ได้หูแว่วนะเนี่ย
พี่ลองเงียบเราฟัง
เฮ้ย ฉันว่ามันแปลกๆแล้วนะ
เฮ้ย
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 พี่โม
เออ
พี่โมไปดูข้างบนบ้านเร็ว ทุกคนขึ้นไปจุดสูงๆ เราจำเป็นจะต้องดูว่าเสียงนั่นคือเสียงอะไร เสียงเหมือนเสียงร่ำร้องของเอเลี่ยนเลยอะ
เสียงมันก็ซิล่าเลย
ฮึบ
เออมันดังมาจากทิศนั้นน่ะใช่ไหม
ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ฉันเห็นแต่รูปเดอะร็อกกำลังกินแพนเค้ก
ทางนี้เพื่อนทางนี้นายหันมาผิดทาง
ไหน
เนี่ยเสียงมาจากทางนี้
ทางนี้ทางนี้
ใช่ทางนั้นแหละ ข้างหน้าเนี่ย
ไหนวะ
เสียงมันมีเสียงกุ๊ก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 อย่างงี้ด้วยนะ
นกหรือเปล่า
เฮ้ยมันเริ่มใกล้เข้ามาแล้วอะพี่
จริงหรือ
จริงสิ
กูตกใจนึกว่าตู้เย็นอะไรหลังไหม
<laughs>
อาจจะมีใครบางคนกำลังรอเราอยู่และส่งสัญญาณวิทยุฉันว่านี่มันไม่ชอบมาพากลแล้วเพื่อนเราควรที่จะไปดูให้เห็นกับตาว่าเสียงนั้นมันคือเสียงอะไรกันแน่ไปทุกคน
อะไรไปตอนนี้เหรอ
เอ้ยนายไปเลยงั้น
ไปตอนนี้แหละโอ้โหไม่ไปตอนนี้จะไปตอนไหนล่ะชีวิตคนมันเป็นชีวิตที่มีค่านะเฟ้ย
โอเคเราถือ
แน่ใจว่าน่าเสียงคน
เสียงคนอยู่แล้วนอกจากพนักงาน ikea แล้วไม่มีใครนอกจากเราแล้วล่ะ
เพื่อนมาโดดเลย
ไปเถอะไปเถอะ
โดดมันเสียเลือดนะ
มา เราจะเริ่มเดินทางไปหาเสียงปริศนากันนะคะดูซิว่ามันจะมีเสียงปริศนาอะไรบ้าง ตอนนี้มีพนักงาน ikea อยู่รอบบ้านเราเยอะมากเหลือเกินพี่กิต
ตามมาตามมาตามมา
นำทางพวกเราไปหน่อยฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ฉันขอกล่องยาก่อนเลยเดี๋ยวเผื่อเจอพนักงาน ikea เข้าโหมีสิทธิ์ตายแน่ นี่ มีใครอยู่บ้างพวกเราได้ยินเสียง
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
นะอะไรหรอ
อุ้ย
อะไรนะอะไรนะ
อะไร
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทุกคน
ตัวอะไรอะ
มัน
หนีเข้าบ้านเร็วเฮ้ยพี่สัตว์ประหลาด
โอ้ยมันตัวประหลาดนะนะ
มันคือลูกบอลดิสโก้เหรอ
เข้าไปในกรงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฉันเลยฉันกำลังกระเด็นเลย โอ้ my god ตอนนี้บ้านของเราโดนถล่มแล้วเฮ้ย
ขึ้นแล้ว
มันเข้าไปในบ้านเราได้ไง เข้าไปในกรงขังเข้าไปในกรงขัง ด่วนเลย
มันตีผมกระเด็นเลย
บอกกันนะอยู่ใต้ถุนบ้านปลอดภัยกว่า
โอ้โห
ฉันเข้าไปในกรงขังฉันเข้าไปในกรงขัง
เราอยู่ด้วยเราอยู่ด้วยเพื่อน
พี่กินในนี้โอเคในนี้โอเคโอ้โหตัวนี้ทำแผ่นดินสะเทือนเลยมันคือตัวอะไรเนี่ยอาจจะเป็นบอสของพนักงาน ikea พวกนี้ก็ได้
มันตีผมกระเด็นมาเป็น100
เฮ้ย ทุกคน
เมตรเลยอ่ะ
อุ้ยเหมือนกันฉันก็โดนตีเหมือนกันน่ะตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วอะ
พี่โม
โอ้ไอเจ้าตัวนี้มันมีมือ
โอ้ my god
มันโดดเข้าบ้านเรา มันโดดไป
ว้ายบ้านพังหมดเลย
มันทำลายบ้านเราแล้ว
มันพังบ้านเรา
สวยแล้วไม่น่าเลยพี่กิตไม่น่าบอกให้พวกเราไปดูเลยอะ
เอาก็นายอยากดูไม่ใช่เหรอ
เออนายอยากดูไม่ใช่เหรอ
ฉันจะ ฉันโดนฉันโดนพักกระเด็นมาเฮ้ยมันจะกินฉันมันจะกินฉัน
โอ้โห
เฮ้ยพี่กิตมันไม่ปลอดภัยนะ
เราขอเอาอันนี้ไปอันหนึ่ง
นายจะไปไหนพี่กิต
เฮ้ย นายต้องเช่านะนั้น
เอา เช่าเลยเหรอ
<laughs> เช่า
เราจะซาซาเกโย
เฮ้ย
พี่กิตระวังตัวนะ
นายก็รู้ว่าแถวนี้พนักงานเยอะจะตายนี่เราก้าวเข้าถึงวันที่6แล้ว
เออ